มหัศจรรย์แห่งภูมิคุ้มกัน ด้วยเครื่องดื่มสมุนไพร kaotong nakaland สมุนไพรสกัดเข้มข้นจนหยดสุดท้าย โปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับผู้ที่ชมอยู่ในขณะนี้เท่านั้น สั่งซื้อเครื่องดื่มสมุนไพร kaotong nakaland ได้ในราคาพิเศษ 3 ขวดจากปกติราคา 3,600 บาท เราขายเพียง 2,990 บาทเท่านั้น ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โทรสั่งตอนนี้ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ต้องตราพญานาคคู่เท่านั้น โทรสั่งเบอร์นี้ได้ kaotong nakaland ของแท้แน่นอน 100% ล้ำยุคเรื่องสุขภาพกับสมุนไพร kaotong nakaland
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับรายการล้ำยุคเรื่องสุขภาพกับสมุนไพร kaotong nakaland ครับ หลายคนบอกว่าสุขภาพดีไม่มีขาย แต่ที่นี่เรามีคำตอบครับ คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บออดๆแอดแอดเจ็บเรื้อรังนะครับ หรือว่าจะเป็นโรคร้ายแรงก็ตาม พลาดไม่ได้เด็ดขาดครับ
ล้ำยุคเรื่องสุขภาพ มหัศจรรย์แห่งภูมิคุ้มกัน ด้วยเครื่องดื่มสมุนไพร kaotong nakaland สมุนไพรสกัดเข้มข้นจนหยดสุดท้าย โปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับผู้ที่ชมอยู่ในขณะนี้เท่านั้น สั่งซื้อเครื่องดื่มสมุนไพร kaotong nakaland ได้ในราคาพิเศษ 3 ขวดจากปกติราคา 3,600 บาท เราขายเพียง 2,990 บาทเท่านั้น ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โทรสั่งตอนนี้ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ต้องตราพญานาคคู่เท่านั้น โทรสั่งเบอร์นี้ได้ kaotong nakaland ของแท้แน่นอน 100% ล้ำยุคเรื่องสุขภาพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่นั่งอยู่ข้างๆผม ก็คือผู้ที่ได้ดื่มสมุนไพร kaotong nakaland เรา คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดี
คุณแม่แนะนำตัวนิดนึงคุณแม่ชื่ออะไรครับ
อันแม่แขแสงดี
คุณแม่แขแสงดีนะครับ ปีนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่คุณแม่
อัน68
คุณแม่ก่อนที่จะได้ดื่ม kaotong nakaland เนี่ยสุขภาพของคุณแม่เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่
ก็มันก็เลือดออกหลาย
เลือดออกเยอะ
เออเลือดออกหลาย
ครับ
บัดนี้ไปหาหมอก็เขาก็สิผ่าอย่างเดียวฮะ
คือเลือดออกตรงทวารหนัก
เออ
ออกเยอะ
ออกหลาย
ไปหาหมอไปพบแพทย์
เออสิผ่า
คุณหมอเขาวินิจฉัยว่าคุณแม่เป็นอะไรครับ
เป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็งลำไส้นี่ล่ะเขาบอกนะสิได้ผ่าหมอว่านะ
เป็น ออกเยอะไหมคุณแม่
ออกอันหลายอยู่ลางเที่ยนั่งอยู่ก็ไหลออก
เลือดที่ออกมานี่เป็นสียังไงคุณแม่
มันก็ลางเที่ยก็เป็นสีหมาดๆดำๆคันว่าแดงก็บ่แดงนะเป็นสีเหลืองๆแดงช้ำๆได้ไปหาหมอหนองคายหมอจริงจะคายส่งไปหนองคายหัน4
ครับ
ปี
ไปเที่ยวไปหา
เที่ยวไปหาหมอจริงจะคายตั้งแต่ปีเป็นที่แรก
คือมันเป็นเยอะแล้ว
มันเป็นคือไข่เป็ดนี่ เป็นสองอัน
ครับ
บาดนี้ มันแตกนี่บาดนี้มันแตกเลือดออกหลายเลยมันเป็น
ครับ
คือไข่สาควาย
โอ้ครับ
บาดเท้าเจียน ขี้สีทายออกจังซี่นี่มันสิหักพับ อัดนี่ขี้สิบ่ออกเลย
ครับ
สิแน่น
ทรมานเนาะคุณแม่เนาะคุณหมอก็บอกว่า ต้องผ่าตัด
ผ่าตัด
แล้วยังไงตกลงไม่ผ่าตัดยังไง
ลูกบ่ให้ผ่าจักคน
คือลูกเต้าไม่ให้ผ่าเลย
หมอน้อยว่าเฮาออกมาสิเขาก็ว่าอย่าไปหาเราผ่า
ครับ
เราสิบ่ได้ดุล
ครับ
วางซี่หมอน้อยนะยายพาเด้อซั่น
ครับ
ลูกก็เลยโทรเอายาซุ่มนี่ด้วยนะ
คือเรื่องราวที่ได้รู้จักก็คือลูกสะใภ้หลานสะใภ้
หลานไผ่
รู้จักkaotong nakaland เลยโทรสั่ง พอเอาไปให้คุณแม่ดื่มแรกๆเป็นยังไงคุณแม่
เอาไปกินหันกัน สามมื้อสิรู้จักว่าเบาเบิด
หลังจากดื่มkaotong nakaland ไป3 วัน อาการที่เจ็บทรมานอยู่มัน
บ่เจ็บ
ไม่เจ็บเลย
บ่เจ็บแล้วก็บ่แน่น
ดีขึ้นเลย และช่วงนั้นนะที่คุณแม่อาการดีขึ้นดีใจไหม
ดีใจโอ้ยบ่ตายดอกสูบ่ตายง่ายดอกคันมันตายกูก็สิตายกูอายุกูหลายเด้อสั่นว่ากับลูกอยู่
ดีใจ โอ้ครับ
บัดนี้กูบ่ตายดอกตะกี้กูสิว่ากูจะบ่ได้กินข้าวไม่น้ำสูว่าซั่นบัดนี้สิได้กินแล้วล่ะว่าซั่น
ครับ ก็คือเจ็บป่วยมา
บ่ตายดอกล่ะเอ้ยว่าซั่นคันตายก็สิตายอายุแก่แล้วเฒ่าแล้วหมดอายุแม่ระวางเสียกับลูกนะคืนโคกไปลงทงก้นปู่ก้นหอยนี่ได้เบิดเดี๋ยวนี้นะ
ครับ ครับ คือ กับเมื่อก่อนนี้ทำได้ไหม
บ่นอนอยู่กับหมอ
นอนอย่างเดียว มาดื่มkaotong nakaland ไปปุ๊บ3 วันดีขึ้นเลย
ดี
คุณแม่ประทับใจไหมกับคุณภาพของ kaotong nakaland
โอ้ยประทับใจแล้วดีใจหลายแล้วเนาะเฮาสิบ่ตายเดี๋ยวยุ่มลูกน้ำเต้า
สุขภาพดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้คุณแม่
ห่วยว่ามันหลายอีหลีพุ่นล่ะ
หลายอีหลี
มีแหงหลายไปไสก็บ่อิดบ่เมีย
ก็คือเมื่อก่อนนี่เดินเหินอะไรก็ไม่ได้เลย
โอ้ยเดินไปกับวินสิลมสิเท้า
ตอนนี้ไปไหนมาไหนสบายเลย
โอ้ยลงทงก้นปูนี่เบิดมือก็ได้
ครับ
คันผู้ใดเป็นคือกันนี่ก็กินตัวซื้อมากินตัวมันดีอีหลีหั่นล่ะ
ชื่อ
kaotong nakaland เนี่ย
ครับผม
ดีอีหลีกินแล้วก็เบามีแห้งหลายกินแล้วก็สิช่วงสิเซาไปคันผู้ใดอยากกันว่าเป็นคือกันกับยายนี่ก็ซื้อมากินเป่ามากิน
kaotong nakaland
มันก็สิส่วงสิเซา
ครับนี่คือตัวอย่างหนึ่งเป็นมะเร็งลำไส้เป็นมา 4 ปี หลังจากที่ได้ดื่มสมุนไพรkaotong nakalandนะครับสุขภาพดีขึ้นและตอนนี้บอกว่าไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายแล้วอายุของคุณยาย 68 ปีแล้วนะครับจากการทรมานมา 4 ปีkaotong nakalandช่วยท่านได้จริงๆ
ล้ำยุคเรื่องสุขภาพ มหัศจรรย์แห่งภูมิคุ้มกัน ด้วยเครื่องดื่มสมุนไพรkaotong nakaland สมุนไพรสกัดเข้มข้นจนหยดสุดท้าย โปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับผู้ที่ชมอยู่ในขณะนี้เท่านั้น สั่งซื้อเครื่องดื่มสมุนไพรkaotong nakaland ได้ในราคาพิเศษ 3 ขวดจากปกติราคา 3,600 บาท เราขายเพียง 2,990 บาทเท่านั้น ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โทรสั่งตอนนี้ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ต้องตราพญานาคคู่เท่านั้น โทรสั่งเบอร์นี้ได้kaotong nakalandของแท้แน่นอน 100% ล้ำยุคเรื่องสุขภาพ
สวัสดีครับคุณพี่
จ้า หวัดดีค่ะ
คุณพี่แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ค่ะ นี่ก็ค่ะ คือนาง คุณแม่เกียงกรผาลีเด้อค่ะ
ครับ มีปัญหาสุขภาพยังไงบ้างครับ
ที่แรกนี่คุณแม่เป็นนิ่ว
เป็นนิ่วในไต
ในไตค่ะ
ครับ
คุณหมอบ่เชื่อหรอกมาเบิ่งกันน่ะเอ็กซเรย์ออกมาช่วงหนึ่งวันต่อไป
ครับ
นิ่วกากซากอยู่หลายหลายเขาเอิ้นนิ่วครัว ก็บ่ยากดอกคุณหมอจั่งซั้นก็จ่งไว้ถ้าออมใส่ผักอีเลิศซะ
อ๋อครับ
พี่ก็เลยว่าจั่งซี้วันต่อไป
ก็คือตัวก้อนเนื้อนี่มันกระจายเป็นจุดๆอยู่
จ้า
ก้อนนิ่วนะมันกระจายเป็นจุดๆอยู่
จ้า บานก็ไปหาหมอบัดใดบัดใดหมอเพิ่นก็ว่า เพิ่นนัดไปผ่าเด้
คือคุณ
โอ้ยอย่าเพิ่มผ่าเถาะผู้ขาเลี้ยงหลานอยู่
หมอนัดไปผ่า ครับ
ค่ะ ผู้ขาเลี้ยงหลานอยู่อย่าเพิ่มผ่า
ครับ
เดือนหลังจั่งผ่าว่าซั่นดอก
ครับ
บาด ก็แล้วไปล่ะ
ยังไม่ผ่า
บาน ค่ะ ก็มาอยู่บ้านนี่ล่ะ
มาอยู่บ้าน
ค่ะ ก็มาฟังวิทยุ
อ๋อทราบ เรื่องราวสมุนไพรkaotong
จ้า
nakalandเราจากสื่อวิทยุ
ค่ะ ค่ะบ่ทันเชื่อปานใดดอกว่าซั่นน่ะ
ตอน ครับ
ฟังว่าเพิ่นคือว่าดีซุคนแท้ เอามาลองเบิ่งกันนะคุณแม่ก็
อืม
มาเอามาลองเบิ่ง
ก็คืออยากลองว่ามันดีเหมือนที่เขาพูดไหมอะไรอย่างนี้
จ้า อันที่เขาโฆษณาไอ้เสียงหลอและโฆษณา
ครับคือ
ก็มาเอาไปกินล่ะ
ครับ
กินที่แรกนี่มันสิไหล
แรก
เหี่ยวสิออกเหนียวๆเหลืองๆวันต่อไป บานกินลงมาลงมาหลายมื้อมา มันสิเบิดขวด
ๆครับก็คือใกล้จะหมดขวดและ
อาการนี่สิอยากใสออกวันต่อไป
หมายถึงว่าน้ำปัสสาวะเราที่ออกมามันจะจากมันข้นๆมันเริ่มใส
จ้า จ้า มันเริ่มใสออก
สังเกตตัวเอง
บานมาว่าซั่นดอกคันเริ่มใสออกจั่งซี้บ่แม่นกูสิไคอยู่บ่ว่าซั่นดอก
ครับ
บาน เบิดขวดไปเอ็กซเรย์เบิ่งกันนะว่าซั่นก็ไปหาหมอสุวรรณ
ครับ
พี่พะนะเซาแล้วพะนะ
ครับ หายแล้ว
โอ้ยขอบคุณหลายๆสุดๆเลยว่าซั่นดอก
หมดไปขวดหนึ่ง
ดีใจ ค่ะ
จากที่คุณหมอนัดว่าจะไปผ่า
ค่ะ
ไม่ผ่า
ไม่ผ่า
คือ
เศร้า
บอกคุณหมอไว้ก่อนว่ารออีกสักหน่อย
จ้ะ ค่าเลี้ยงหลาน
แต่มา มัวติดเลี้ยงหลานอยู่
ค่ะ
เลยมาดื่มkaotong nakalandไปขวดหนึ่ง
ค่ะ
ไปตรวจอีกรอบหนึ่ง
หายไปเลย
นิ่วไอ้ที่เห็นอยู่มันหายไปเลย
ค่ะหายไปเลย
หายไปเลย
จนอัศจรรย์วะ ป๊าดดีปานนี่ตัว น้ำ kaotong nakaland เฮานี่ว่าซั่นดอก
ครับ
ดีอีหลี
อันนี้ประสบกับตัวเอง
ค่ะคันบ่เชื่อนี่ติ ข้อพอกคือกันคันผู้ใดเป็นนี่จนเขาถามข้อพอกเป็นพิษจ้อย
ครับ คอพอกเป็นพิษผอม
ผอมห้วยคนอ้วนๆจังพี่นั่งเห็นอยู่นี่ล่ะ
ครับ
แดงแก่วายนี่ล่ะ
ครับ
เขาเอิ้นปานผีหลอก โอ้ยเป็นเอดบ่เอี้ย
คือก่อนหน้านี้หน้าตาไม่ได้เป็นอย่างนี้
ค่ะเป็นเอดบ่เอี้ยพะนะโอ้ยสู้กับเว้าบาปกูเนาะว่าซั่นน่ะ
ครับ อืม ครับ
อันทางผู้ผัวก็เลยว่าเฒ่าพะนะ เจ้าก็ไปเบิ่งแหน่เปียงพะนะ บ้านก็เลยไปตามไปตรวจตามหมอว่ามันสิหายไปข้อพอกเป็นพิษนี่
ครับ
บ้านเพิ่นก็ว่าเป็นข้อพอกพะนะ
อืม
ขึ้นอีกแล้วเอี้ยพะนะหั่นผู้หมอถือกันนั่น
ครับ
ขึ้นอีกแล้วน้ำผลไม้น้ำ kaotong nakaland เฮานี่
ครับ
มันดีคักอีหลีตัวว่าซั่นห้ามอีกกันหน้าว่าซั่นขวดที่สองกันนะว่าซั่นดอก
ครับ
บานไปตรวจอีกเด้บาน
อืม
เศร้าเหรอพี่พะนะ
อืม
โอ้ยสาธุจนเนี่ยนมมือสาธุจนว่าปานนี้แล้วหรอ
อืมหมอคนเดิม
แม่นผู้เดิมคือเก่า
คือ เริ่มต้นเดิมทีนี่เป็นนิ่ว
ค่ะ ค่ะ
พอรักษานิ่วหายแล้วแต่ก็รู้ว่า
ข้อพอกว่าท่านหาย
มันแต่คอพอกยังไม่หาย
จ้า
ขวดแรก
มาซ้ำขวดที่สองเนี่ยบาน
เลยมา เลยมาดื่มอีกขวดที่สอง
ค่ะบานกลับเข้าไปหาหมออีก แล้วจังว่ามันหายไปนั่นล่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้นี่สิแข็งแรงดี
แข็งแรงดีหน้าตา
ค่ะจนเขาว่าวันต่อไปอันเอี้ยพะนะเจ้าไปหยัง
อืม
เจ้าคือบ่ไปเอายาจากเตียสิไปเอาจังได๋เอี้ยกินน้ำผลไม้kaotong nakaland
ครับ
เศร้าแล้วเอ้ยจังซั่นเนี่ยข่อยจักขวดแน่เด้อเขาก็ว่า
ครับ
เขาก็มาเอาไปกินคันผู้ใดบ่เชื่อก็มาไปกินลองเบิ่งเป็นโรคหยังก็ได้ดีอีหลีแต่ข้อพอกก็เศร้านิ่วในไตก็เศร้า
ครับ
โรคมะเร็งก็เศร้า
ครับ
พวกพิการพวกเขาย่างก็ออกแอนี่ ยาไปเอาไปกินโอ้ยเอาไปเอาไปกินก็เศร้าแต่เล่าหังบ่กล้ามา
อืม ครับ
เล่าอยากอายเอานั่น
ครับคุณพี่มองว่ามันคุ้มค่าไหม
อุ้ยคุ้มให้ก็คุ้ม คือเบิ่งอาทิตย์หนึ่งพี่ไปหาหมอ
ครับ
3 เที่ย
ครับ
ค่ารถเท่าใด
ครับ
คุ้มให้ก็คุ้มวะดีอีหลีพี่น้องเอ้ยคันผู้ใดบ่เชื่อนี่ ให้มาลองเบิ่งเด้อโรคหยังก็เศร้าข่อยกินก็เศร้าแล้วข้อพอกก็เศร้าเป็นนิ่วในไตก็เศร้าภูมิใจที่สุดเลยคันนี่ก็มาเอาไปกินลองเบิ่งแน่สวยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ล้ำยุคเรื่องสุขภาพ มหัศจรรย์แห่งภูมิคุ้มกัน ด้วยเครื่องดื่มสมุนไพร kaotong nakaland สมุนไพรสกัดเข้มข้นจนหยดสุดท้าย โปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับผู้ที่ชมอยู่ในขณะนี้เท่านั้น สั่งซื้อเครื่องดื่มสมุนไพร kaotong nakaland ได้ในราคาพิเศษ 3 ขวดจากปกติราคา 3,600 บาท เราขายเพียง 2,990 บาทเท่านั้น ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โทรสั่งตอนนี้ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ต้องตราพญานาคคู่เท่านั้น โทรสั่งเบอร์นี้ได้ kaotong nakaland ของแท้แน่นอน 100% ล้ำยุคเรื่องสุขภาพ
สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีค่ะ อันแม่ก็ชื่อว่าแม่ทองเรียนแสงสายแก้วค่ะ อยู่บ้านนาบัวนี่ล่ะนาบัวตำบลบ้านขาวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนี่ล่ะค่ะ
ครับผมปีนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่
จ้ะ อายุ 56 ปีจ้ะ
อายุอานาม ก่อนหน้านี้คุณแม่เป็นอะไรมา
ค่ะ
สุขภาพเป็นยังไงครับ
ค่ะ สุขภาพตอนนั้นแม่ก็เป็นมดลูกบ่ดี
เป็นมดลูก
ค่ะเป็นตกขาว
ครับ
เป็นคล้ายๆกับเป็น น้ำข้าวป่า
ครับ
แต่ตอนแรกเขาก็ว่ามดลูกอักเสบ
ครับ
แล้วก็เป็นเชื้อราเขาบอกว่ามดลูกเป็นเชื้อรามันติดเชื้อ
อืม ครับ
แม่ก็ไปรักษาอยู่หลายหม่องหลายบ่อนหมดเงินหลาย
อืม
ค่ะ ว่าหม่องได้ว่าดีก็ไป
ก็
บาดนี้สุดท้ายเขาก็เลยบอกว่าเป็นมะเร็งมดลูก
อ๋อจากอาการที่ไล่มา
ค่ะ ค่ะ
จนถึงสุดท้ายคุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งที่มดลูก
จ้ะ หมอบอกเป็นมะเร็งมดลูก
เป็น
ก็เลยไปตัดชิ้นเนื้
อืม
อที่เป็น
ครับ
ค่ะ ไปส่งตรวจเขาก็บอกว่าแน่นอน
ครับ
ค่ะ ก็เลยต้องไปตัดก็บอกว่ามันเป็นอยู่ข้างซ้าย
อืมครับ
ค่ะ ไปตัดข้างซ้ายก่อน
ครับ
แล้วอยู่มาได้3 เดือน
ครับ
เขาบอกว่ามันลามมาข้างขวาก็ไปตัด
อืม
ที่นี่ก็ อยู่มาได้บ่พอ2 อาทิตย์แม่ก็คืออาการเจ็บมันบ่ดีมันมีเลือดออกมา
อืมก็
แม่ก็เลยไปหาหมอหมอเขาก็เลยบอกตัดออกเบิดเลย
ครับก็คือ
คือยกตัดออกเบิดเลยบ่มีมดลูกเลยสุขภาพมันสิมีปวดหลัง
ไง
มีปวดหลังแล้วก็มีปวดหัวเป็นไมเกรนเป็นความดันสูง
อืม
เป็นความดันสูงแม่สิปวดหัวแล้วก็เป็นเหนื่อยเวลาเว้านี่สิเหนื่อยใจคือสิขาด
อืม ครับ
ค่ะ เวลาไปเฮ็ดงานนี่เฮ็ดแล้วต้องได้พัก คือมันเหนื่อยหันใจบ่ได้
ก็คือ อาการพวกนั้นหลังจากที่เรา
ค่ะอาการ ค่ะหลังจากผ่าตัด
ตัดมดลูกออกมาแล้ว
ค่ะ
มันก็มีโรคอื่นๆตามมา
ค่ะมันแทรกซ้อนขึ้นมาหลายอย่าง
ครับแทรกซ้อนตามมาเยอะแยะ
ค่ะ ช่วงนั้นแม่ก็เที่ยวไปหาหมอ หมอเขานัดไปหาหมอแล้วก็ไผว่าเพิ่นว่าไปหาหมอดีๆนี่ล่ะเพิ่นว่าเกี่ยวกับมดลูกทางนี้โดยเฉพาะ
ครับ ครับ ก็คือ
แม่ก็ไป
ไปตรวจมา
จ้ะแม้แต่ยาเมืองนอกลูกก็ส่งมาให้กิน เพราะว่าลูกอยู่เมืองนอกเนาะ
ครับ ครับ
เขาก็เป็นห่วงแม่ส่งมาให้กิน
ครับ
กินหันตอนกินมันก็ว่าดีอยู่แต่ว่าเวลาเราไปกินของผิดของสำแดงหยังก็มาเมื่อขึ้นมาใหม่
อืม
คืออาการมันก็เริ่มคือมดลูกเฮานี่มันสิบ่แห้งมันสิมีน้ำคล้ายๆกับช้ำเลือดช้ำหนองเนี่ยไหลออกมาแล้วมันก็จะเป็นเปื่อย
อ๋อครับ ครับ
เวลานั่งคือว่าก็ขอโทษเนาะแม่ต้องได้ใส่แบบว่าพวก ถ้าบ่แม่นแพมเพิร์สก็คือผ้าอนามัย
อืมหนักขนาดนั้นครับ
ค่ะมันยามันจะไหลตลอดเวลา
ทรมานเนาะช่วงนั้นเนาะ
ค่ะมันทรมาน
ครับหลังจากที่คุณแม่ได้เจอkaotong nakaland เนี่ย
ค่ะแม่ก็ฟังวิทยุ
เป็นยังไง อ๋อ
คลื่น 104.35ลูกทุ่งบึงชวนว่าซั่น
ครับ ครับ
อันฟังพ่อใหญ่ศิลป์ที่แรกก็ว่าบ่ได้สนใจดอกว่าเราเว้าข่าวดี
อืม ก็เลยอ่ะลองดูก่อนสิเป็นยังไง
ค่ะก็เลยลองเบิ่งขวดนึงที่แรกก็เสียดายอยู่ดอกเงิน
ครับ ขวดแรก
ค่ะเอาไปกินแม่กินได้ครึ่งขวด
ครับ
รู้สึกว่ามันสิแห้ง
อืม
แล้วแม่ไปลองกินตำบักหุ่งเบิ่ง
อืม
ที่จริงแม่สิซูนบ่ได้เลยเด้ตำบักหุ่งนี่ค่ะพวกปลาร้าไปหยังนี่
อ๋อก็คือว่า
ถึงสิสุกก็กินบ่ได้เลยปลาร้าสุกก็กินบ่ได้แตะต้องบ่ได้เลยมันจะไหลแล้วทรมานมันสิแสบสิคันสิเป็นแผลออกมาภายนอกเลย
อืม อู้ทรมานเนาะ
ค่ะ ทรมานอีหลีเป็นโรคอันนี้แม่งว่าบัดนี้ก็เลยไปกินแล้วก็ฟังเบิ่งอาการเจ้าของอยู่คือตกใจอยู่ว่าคือกินคักแท้เนาะว่าซั่นจาก
ครับ อืม อ่า
กินแล้วบ่เป็นหยัง
ครับ
บ่เป็นหยังเอ้าไปกินได้ตัวนี้ว่าซั่น
จากเดิมที่เรากินส้มตำไม่ได้
ถ้าจากเดิมที่กินบ่ได้เลย
พอกินปุ๊บจะมีอาการทันทีเลย
ตั้งแต่ผ่าตัดมานี่คือกินบ่ได้เลย
ครับ
หน่อไม้ หรือว่าของดองทุกชนิดแม่สิงดไปเลย
ครับสรุปว่ากินไปครึ่งขวด
ค่ะ ค่ะครึ่งขวด
ปรากฏว่า
กินได้
กินส้มตำได้
กินได้ส่วนหมูแกงหน่อไม้กินพร้อมหน่อไม้สดๆกินได้เลย
อะไร อะไรที่เรา
จ้า
ไม่เคยได้กิน
ค่ะคู่มือนี่กินได้หมด
หรือกินแล้วมีปัญหาสุขภาพ
จ้า
เราก็ไปขนมากิน
จ้ากินได้หมดกูนี่บ่เป็นหยังนี่แม่แข็งแรงมากินสมุนไพรkaotong
ครับ
nakaland แม่รู้สึกว่าเอ้าจากเหี่ยวๆแห้งๆผิวหนังเหี่ยวหยาบก้าน
อืม ตึงตึงขึ้นมากลับมาเป็นสาวอีกรอบนึง
ค่ะ คนว่าเอ้า ไปทางไหนเขาจะว่าเอ้าเราเป็นหยังเราไปกินยาอีหยังถือแต่ว่าบ่ได้กินยาเด้อสะดอกกินสมุนไพร kaotong nakaland แม่ว่า
อ้าว มีคนทัก ครับ มีคนทักด้วย
จ้าแม่บางเดือนที่แล้วแม่มาเป็นงูสวัสด
ครับ ผมเป็นงูสวัสด์ด้วย
จ้าเป็นงูสวัสด
อืม
บ่ทันได้โดนเด้
ครับ
บางเดือนที่แล้วนี่แม่เป็นค่ะมันเปื่อยเบิดเลยนี่ตาแม่ปิดเลยมันห่อยเป็นหนองหมดเลยนี่
หน้าปิดเลยครับ โอ้ครับ
เยิ้มเลยเขาจะว่าถ้างูสวัสดมันจะเป็นแผลเป็นบ่
ครับ ครับ
แล้วมันสิออกหอนมันแสบมันปวดนี่ปวดกะโหลกคือสิแตกบีออกนี่
ครับ
เพิ่นบอกว่าให้ไปเป่า
ครับ
ให้ไปเป่าที่นี่แม่ว่า
ก็ ไปรักษาหมอพื้นบ้าน
จ้า จ้าแม่เลยว่าโอ๊ยตั้งแต่กินตั้งแต่เป็นมะเร็งมันยังดีแม่เลยวาจั่งซี้นะมันสิรักษาน้ำเหลืองน้ำหยังน้ำบ่ซั่นแม่ก็เลยมาเอาน้ำสมุนไพรอันนี้น้ำพอจักสินอีก
ครับ อ๋อ ก็มาเอาอีกขวดหนึ่ง
จ้ามา เอาอีกกินท้องเทือกินเช้ากินแลงรู้สึกว่ามันบ่ออกฮ้อน และไอ้ที่มันเป็นพองเป็นน้ำเหลืองน่ะมันจะแห้ง
อืม ครับ
มันจะแห้งมันจะยุบเข้าไป
ครับ
แม่ว่าเอ้าบ่แม่นมันดีมันถืกอีหลีบ่ว่าซั่นแม่ก็เลยมาให้พ่อศิลป์มาให้พ่อศิลป์เบิ่งดีใจคือว่ามันยุบนะ
อืม ครับ
จากมันทรมานในกลางคืนออกฮ้อนแสบปวด
อืมอืม
เลยกินนี่กินได้ครึ่งขวดดีเขาจะว่าเอ้า ไปเป่าหมอใดบ่ได้เป่ากินkaotong nakaland น้ำพ่อศิลป์ก็เลยวาจั่งซี้
อืมครับ
ค่ะเอามาดีใจมาให้พ่อศิลป์เบิ่งพ่อศิลป์เบิ่งหน้าจันดูสนอกว่าแห้งเขาบ่เป็นแผลเป็นเท่ามือนี่แม่นี่
อืม
แม่ยังคิดว่าเจ้าของสิเสียโฉมอยู่หน้าสวยๆแล้วสิเสียหมดซั่นดอก
โอ้ย ครับตกลงว่าก็คือ เรื่องของอาการที่เป็น
จ้า
มะเร็งมดลูกก็ดี
จ้าค่ะ
สักพักหนึ่งงูสวัสด์ขึ้นมา
จ้า
ก็มากินอีกขวดหนึ่ง
ค่ะ
ปรากฏว่างูสวัสด์ที่ตกใจว่ามันจะหน้าเวอะหวะอะไรเนี่ย
จ้า
มันหาย
เห็นเพิ่นเป็นมันเป็นแผลเป็นเนาะก็อยากสิเชิญชวนสำหรับ สมุนไพร kaotong nakaland ค่ะ
ครับ
พี่น้องบ่ต้องไปเสียดายเงินนั่นแค่นี้เฮาหาได้ค่ะพี่น้องรักษาสุขภาพเจ้าของร่างกายนี่
ครับ
หากิน kaotong nakaland ถ้ามันดีมันหายหาได้หลายกว่านี้อีกหลายเท่า10 เท่าค่ะก็อยากแนะนำให้ผู้ที่ค่ะที่กำลังคิดว่าสิลองดีหรือบ่ลองอยากให้ทดลองเบิ่งค่ะสิได้ดีสิได้หายคือตัวฉันเองค่ะสุขภาพร่างกายสิได้แข็งแรงนอน
ครับ ครับ
สมุนไพร kaotong nakaland ค่ะ
ครับ
ล้ำยุคเรื่องสุขภาพ มหัศจรรย์แห่งภูมิคุ้มกัน ด้วยเครื่องดื่มสมุนไพร kaotong nakaland สมุนไพรสกัดเข้มข้นจนหยดสุดท้าย โปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับผู้ที่ชมอยู่ในขณะนี้เท่านั้น สั่งซื้อเครื่องดื่มสมุนไพร kaotong nakaland ได้ในราคาพิเศษ 3 ขวดจากปกติราคา 3,600 บาท เราขายเพียง 2,990 บาทเท่านั้น ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โทรสั่งตอนนี้ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ต้องตราพญานาคคู่เท่านั้น โทรสั่งเบอร์นี้ได้ kaotong nakaland ของแท้แน่นอน 100% ล้ำยุคเรื่องสุขภาพ
วันนี้ผมนั่งอยู่กับคุณแม่ดีนะครับคุณแม่สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
คุณแม่แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ฉันชื่อแม่ดีช้อยชุด
ครับ
อายุ70บ้านเลขที่
ครับ
8หมู่15ตำบลหนองฮี อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
ครับผมปีนี้คุณแม่อายุ71ปีแล้วนะครับก่อนหน้านี้คุณแม่ที่จะได้มาดื่มสมุนไพร
จ้า
kaotong nakaland เนี่ยคุณแม่สุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ
สุขภาพอ่อนเพลียนอนไม่หลับ
อ่อนเพลียเหนื่อยนอนไม่หลับ
จ้าหันใจไม่อิ่ม
ครับ ครับหายใจไม่อิ่ม
จ้า
เป็นในเรื่องของอายุเราด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่มันเป็นมานานแล้วจ้ะ
เป็นมานานแล้ว
กินยา5 ปีกว่า
คือก่อนหน้านี้คุณแม่ก็รักษาตัวเองตามโรงพยาบาลต่างๆ
จ้า เขาบอกว่ามี ไขมันอุดตันในเส้นเลือด
อ๋อ ครับ
เขาก็ให้ยามากิน
ครับ
กินที่แรกมันก็ดีขึ้น
ครับ
ถ้ายาหมดกลับไปเอามากินใหม่มันก็เป็นเหมือนเดิมอุบลก็ไปรักษามาปีกว่า
อ๋อ ครับ ครับ
กินแล้วก็ มันก็ทุเลาอยู่มันไม่หาย
ครับ พอหมดฤทธิ์ยาก็คืน
หมดฤทธิ์ยามันก็เป็นเหมือนเดิม
ครับ
กินใหม่ๆมันก็นอนหลับกินไปกินมามันก็ เชงยามันก็เหมือนเดิมกินไม่หลับ
ครับคือ
กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับ
คาวตองนาคาแลนด์
รักษามาเป็นล้านแล้ว
รักษามาเยอะแล้ว
จ้า
ก็ยังไม่ถูกกับโรคเลย
ยโสอุบลกรุงเทพ
ไปมาหมด
ร้อยเอ็ดกินหมดแล้ว
ครับ คุณแม่ได้รู้จักตัวสมุนไพร kaotong nakaland เราได้ยังไงครับ
ฟังวิทยุจ้ะ
ครับคุณแม่ดื่มไปกี่วันละ
หมดครึ่งขวด
หมดครึ่งขวด
จ้ะ
ตอนแรกก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ตอนนี้เชื่อแล้ว
เชื่อแล้ว
เชื่อแล้วว่ามันช่วยได้ ร่างกาย ดีขึ้น
วันหนึ่ง ลองเดินไปนานะ3 กิโลเดินถึงเลย
คือก่อนหน้านี้เดินเป็นยังไง
มันเดินออกจากบ้าน ไม่ได้เลยเพิ่งมากินอันนี้อ่ะ
อ๋อ
มันเดินไปได้
คือก่อนหน้านี้คุณแม่เดินไปนา 2-3 กิโลนี่เดินไม่ได้
จ้า
แต่พอมาดื่มคาวตองนาคาแลนด์ไปแล้ว
แต่เดินไปวัดยังไม่ถึงเลย
โอ้เมื่อก่อนนี่เนาะ
วัดอยู่ความหนองอ่ะอยู่คนละฟาก
ครับ ครับแข็งแรงก็คือเดิน่ไปนาได้
แต จ้า
ไปวัดได้สบายก่อนนี้คือเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้
ขอบคุณมากครับคุณแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ล้ำยุคเรื่องสุขภาพ มหัศจรรย์แห่งภูมิคุ้มกันด้วยเครื่องดื่มสมุนไพร kaotong nakaland สมุนไพรสกัดเข้มข้นจนหยดสุดท้ายโปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับผู้ที่ชมอยู่ในขณะนี้เท่านั้น สั่งซื้อเครื่องดื่มสมุนไพร kaotong nakaland ได้ในราคาพิเศษ 3 ขวดจากปกติราคา 3,600 บาทเราขายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโทรสั่งตอนนี้ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ต้องตราพญานาคคู่เท่านั้นโทรสั่งเบอร์นี้ได้ kaotong nakaland ของแท้แน่นอน 100% สมุนไพร kaotong nakaland มหัศจรรย์แห่งภูมิคุ้มกันด้วยเครื่องดื่มสมุนไพร kaotong nakaland สมุนไพรสกัดเข้มข้นจนหยดสุดท้ายโปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับผู้ที่ชมอยู่ในขณะนี้เท่านั้น สั่งซื้อเครื่องดื่มสมุนไพร kaotong nakaland ได้ในราคาพิเศษ 3 ขวดจากปกติราคา 3,600 บาทเราขายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโทรสั่งตอนนี้ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ต้องตราพญานาคคู่เท่านั้นโทรสั่งเบอร์นี้ได้ kaotong nakaland ของแท้แน่นอน 100%